สบายดีนะครับทุกคนทุกคนกนาดสบายดีนะทุกคนนะมาอยู่กับซ่องหับางกวยนะฮะมื่อนี้เฮามาขอเป็ดนะฮะไปเบิรงไปเบิรงดมาคลามก่อนเบิร์ดมาคลามก่อนตูดตูดมาคลามก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างขอเป็ดกันไปไปขอดชุดขุมขอดขอขาบางคลามเป็นยังไงคิวคนไทยตูด ชิมชิมบัานขงไแสนบาานงไฟแสนมันติบคาเรื่องไฟแสนบคา้านเสานี่เบะพอบรัยลายยานะฮะครเ็นตในบังคลานนี่จักเห็อนเป็นแมันตงลงมันของไฟเสนนะของกจทามาตุ้นจอ่ด้ อยากสร้างได้ด้วบงละหาพันนมใหญ่ส่งฟีนมใหญ่กินฟีนมีเสียงเลายัดปากว่าอะไรฮะว่าลายร่คายัดปากได้อ๋อลาตัวได้เลยตัวลุมตัวลุมเนี่ยจ้ะทา่่่เป็ด่่นตึงเกินมาดูวิธีฮะบข้าเาวอันนกตกคนเป็ดส่งตกนะฮะอ๋อ พอบอกติพี่กอดแต่ปะแสงเตี้ยทำไมซาจังฮะบ้าเขาหลอดกลไอ้ผูดูเสียนรถนะฮะโอ้วังขลามน้อยนะฮะโอ้ดมเอาขามออกไปจุ่มไปจุ่มน้ำมันหอนเลย มันก <mile inside> <Kevin cat Church> ับเด็กเขาลกหลายเทื่อมลกเลยนีค่กับเด็กลกลายีงจุกเลยเซนตี้อ่ะขอคำคมเกี่ยวกับเป็ดนะฮะเป็ดยังมีคนเจ้ากผู้มีใจเคยไหมโอ้ต้าแซวได้หรอขอคำคมเกี่ยวกับเป็ดนะฮะเย็ดเป็ดโอ้ยคำคม ชิ้ห้าหรอบหข้คเขนบอกวยเนีะดเป็ดตัวน้ม่ส่วนเส้นเตี๋ยว้เดือนหนึ่งัวขคมมือนจได้ขาคมแต่ลครัอเป็ดตัวนี้ไม่ได้ใช้มีป่านนะฮะ มือถนัดลุกใส่มือจกเอาฮะเป็นลูงปงใส่ยาจกด้ะจกโคใส่ยาจกด้ะใส่ยาใหม่โอ้เลี่ยดอ่ะพี่เดียวโอ้เป็ูปงเลย่นี่ยคนที่อะไรวะเห็นได้มีคนเดียวเท่านั้นเได้แบบนี้เคยเห็นได้เขาตัดศพไม่เห็นจกใจวันพุธตะเน่่นนี่นี่นี่มือสั่นยงงเดี๋ยว เปลี่นเลยหเนาะเซฟตี้วะเซฟวะบอกเลยจะจุ่มเอารเจ้าว่าปีไ้และบป่ไปสับติดปุ่เช่าดอกปนไปเลยเลยเร็กวนนะ ไปเชื่องก่อนนะติดผัวสาวให้ดิผัวชานะผโลดบมดเลยนะหมดไปเฮียนซาบ่ตัดให้ดีดีกว่าเฮียให้ดีดีกว่าเฮียนเส้นดีดีกว่าการเฮียนเนาะพอเดี๋ยวเนี่ยทังหลายกาศแลือเกินหน้าเขาก็เป็นอลไรเหรอโอ้เจ้าเปลี่ยนบ่เราขึ้นเราได้ทั้งเปลี่าแซ่บได้เลยนะดอกคนเป็ดอ mm. uh, ัน าอัักอบหนึ่งกอดตัววะเจ้าพัดอหนึ่งได้ก็จะได้กอบหายหนึ่งอมี่ที่คนพัอออตัเฮ็ดบไมมันออกไงเลยเฮ็ดไมมันีอยเฮ็ดไม้มันออกใบไมวคานี้ที่เควกอดตวะสังเ๋มานเกินงสั่งรถ ลูกคอเป็นเนาะลงกัเบ้งเนาะปิดแล้วขดเป็นเนาะปอเดบอยยิ้มเอะบอยก็แช่ว่าดีนี่ือลูมั้ี่ลสูดชูมั้งเลยเฮ้ลูกชูมั่เลย โอ้ยไตังตังนี่เยี่ยงกันนะตังตังตังก็เซฟบหลดเซฟตี้เอาะใครมีสนใจอยากปขัวเป็ดเน,ะนงงาะนมใหญ่ขัวฟี <laughs> นมมีหรือขัวเองอ๋อสวดสนิด ทีมงานไวรุ่น2เมียนะฮะนี่หนึ่งจะมุ่งมิเลยนะโอ้มีและคนตึงสี่อดาบปืนนะฮะไแหงฟอฮะอตัวนี้คือเผาเผากับชอคกี้พาเชิกมาเลรวะแหงลูดนเซ่ใช่ปมโอ้ไล่ไล่ไล่แต่งกันนะไล่แต่ง ปรเคยเห็นหมาเบ่งได้แนี่ๆพอสังเีดูเอาถ<ด>ึงยุไปใหม่เนาะอาลมมาตุ่นรับดูปั้นนี่นี่จะกลีเนมเนะาะก็ดัดเกนพอละมั้งใหม่หเลยื้องใหมโอ้พยา,ายม ใหม่ขงบยังเนาะคันจะซอยเป็นตอเป็นอเป็นตอกันก็ซอยเป็นตอเราบยังดอกใหม่ๆก็ได้ปาน้องัวถิ่มไปไหนไหนวะสาวได้ย hey? ังสาวันได้เรยอฮะวันก็ว่าบ่ก็ว้าเงินเท่านั้นเองเงินลทายก็มีอไทองอีกไมทุกบ้านนะ เมื้องในเสือก็ไม่แห้งเลยไม่หล่นสองมี้อะไรมาบอกไปลูกไอ้เนี่ยจะแอบมากเขาหนักคนไปแล้วเขาหวัดเหมาะเขือ่เมากไปกับเสร็จน้ำซองเสมือแม่เข้าอุบะบ้าลงหลุดนะเห็ดกินก็ดีนะฮะเห็ดกินก็ดี เรีอหีก็เก่งนะฮะอันนี้แม่ก็เปิ้ลจริงแล้วทีเดียวสวยเงี้ยจิ๊บกีงันนี่เป็ดปีสาวจะโตเรยเนาะอืไปโตได้ไรไไลไปลอยไปลกินเป็ดสอง Bởi sao khói yên tâm nè, lấy này, yên liệt lấy sáng lấy sáng lấy sáng lấy lấy sáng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  lấy lấy sáng lấy sáng lấy sáng คนที่แหมอ๋อตด้ออ๋อเดอ๋อแต่แบบมพริกเนี้ตีมันใหม่แล้วนี่นะโอ้แบบชิวๆนะจักมือมือนในไพ่ดับเด้อออกมาหาหล่อลาตะเวนตัวน่าที่พาไปาบึงลดดุดเนาะเป็ดเียเป็ดไเสียกอะยืนถินเด้อสองโตเด้ออ๋อตดอยิง หายปีกเนี่ยป่ะปอปอเซฟแน่หมดทางหลังหมู่เซฟปีกปอมาเบิ่งตัวงยิงบาดหนึ่นี่หยิบข้างแล้วเก่งว่าเลือดอกด่างป่ะคือเก่าพี่น้องอยู่ข้างปลาอยู่ข้อยู่หน้ายิงเข่าร่วมซะเมื่อกี้ครับ ทำมันยยุติอมป๊บเป็นะสัยกปุ๋ยทะไรัเปนุ๋ยเจ้าผาปนี่ไนหมักต่อนะพ่นลีลีเรียกแขกบอกลยอิ่มแล้วติ่งกันอิ่มิ่มวันเบิ่งมายูอุกยักเก่านะ เน่บึงแต่ไม่ปีกเน่บึงบึงเนื้อเพิ่นบัานนี่โอ้แยบชุดไฟเนาะจะเป็นผัวโชคดีเนาะไอ้ผัวป่ะเอาไปเป็นผัวนี่